โอ้ โอ้
อืมไม่ต้องซูมถึงขนาดนี้แล้วมั้ง
ไม่ได้กูเก็บทุกรายละเอียดแหม
เขินนะเว้ย
มึงอย่าเขินแหละ มึงไม่ต้องเขินหรอกมึงหน้าที่สักๆไป กูจะทำให้มึงดังกระชอน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่อยากดัง
มือนิ่งน้อยมือนิ่ง
ใน โลกโซเชียลเน็ตเวิร์ก ช่างสักระดับตำนานนะ อันนี้คนโดนสักเป็นช่างเหมือนกันครับในตำนาน
จะมาตามห่วงนะ
เป็นการเก็บเกี่ยวเอ่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ครับ อาจารย์มาเราต้องขโมยวิชา
รักแร้ดำนะครับ
เป็นเรื่องธรรมชาติกับรักแร้ดำ
ไปโพสต์ลง
YouTube
YouTube อ่ะ ไม่ใช่ตั้งหัวข้อว่าเน้นรอยสักแล้ว <laughs> ดูคนรักแร้
เดี๋ยวเราจะซูมซูมขนจักรแร้ให้ดู ว่าขนจักรแร้นี่เหมือนจริงมาก
คน ไปโพสต์ชื่อลงใน Facebook คนคนจักรแร้ช่างนัด ไม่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 กิฟรอยสัก
<laughs>
ไประวังเก็บ
เส้น เส้นสามสิบนะ
นี่ครับสักเหมือนจริงขนจักรแร้ สาม ดี
มือด้วย
เป็นไงครับช่างนัดเจ็บไหมครับ
เจ็บครับ
เจ็บครับ สักวันหนึ่งผมจะเป็นแบบนี้ให้ดู
อีกสิบอีกอีกหกปี
อีกสิบปี
อีกหกปี
อีกหกปีครับผมจะทำให้ได้แบบนี้ เฮ้ยช่วงนี้เวลาเขามาแล้วมัน โอ้ย
กินไม่ถูกหายใจไม่ออกไงไม่รู้ กะหรี่ปั๊บอร่อยดีเฮ้ย
อ่าเมื่อกี้มึงบอกไม่อร่อยอยู่กะหรี่ปั๊บ สุดยอดอ่ะ เก่งไม่ถูกครับเก่งไม่ถูกมีดิ้น ขอบคุณครับ